บาทถัดมาหมูย่างเมืองสุพรรณคือเห็นแล้วแบบแก
ร้าน
ฉันอยากจะยกมาทั้งโครงแบบนี้เลยจ๋าเขาขายขีดละ
ที่หลัก
60 บาทดิฉันจัดมาเลย 1 ขีดเอามาลองๆแอมแกดูความฉ่ำความจุยซี่เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ชี
จิ้มเข้าไปฉ่ำๆมับเขาให้บอกเลยนะ หมูนุ่มรสชาติแบบอร่อยมากบอกว่าอยากกินทั้งโครงนั้นพูดจริงนะจ๊ะไม่ได้พูดร้านถัดมานะคะ
ที่ เล่น
หมูกรอบเชฟเบิร์ดนะคะ หลายๆคนถามว่ามาหรือเปล่างานนี้เขามาดูดิเขาได้มาเป็นหนึ่งแถวแบบนี้เลยนะ L จะ
ด้วย ถึง
S ไม่ได้แต่สั่งหมูกรอบไซส์ S ได้ก็ยังดีเซตนี้หมดไป
เซต
100 บาทนะคะ ชีเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านเธออร่อยมาก แล้วเป็นหมูกรอบที่เรียกได้ว่าคนจัดฟันเคี้ยวหนังได้ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเลิศร้านต่อไปนะคะชิฟฟ่อนไส้แตก
แล้ว ร้าน
by บ้านคุณแม่เบเกอรี่เข้าไปในร้านเขานะหอมมากแล้วมีหลากหลายหน้าหลากหลายไส้ให้เลือกเลยเคยกินครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วนะคะ
เธอ นะคะ
ติดใจปีนี้กลับมาจัดอีก 2 กล่องมาตุนไว้เลยที่บ้านเขาฉ่ำจุยซี่มากร้านนี้หมดไป
ใจ
200 กับจัดโค้กวุ้น1แมตช์ไหนเคยคิดเลขไวเนี่ยช่วยบอกหน่อยว่าคลิปนี้ออกซี่ใช้ตังค์มาทั้งหมดกี่บาทร้านจัดหนักจัดเต็มมาใหญ่อลังการมากนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ก่อน แต่ละร้าน คลิป